All along it was a fever. A cold, sweet heart-headed believer. I threw my hand in the air and said, show me something. He said, it's you that come a little and closer. Round and around and around and around we go. Oh, now tell me now, tell me now, tell me now, you know. Not really sure how to feel about it. Something in the way you move make me feel like I can't live without you, and it take me all the way. I want you say.
ไม่มีอะไรบ้างคุณเข้าใจปะวันนี้หนูชื่อ rihanna จะมาบอกเคล็ดลับหน้าใส เพียงแค่คุณใช้สบู่มันโซฟรองหน้าล้างหน้าทุกวันทุกวัน คุณก็จะมีหน้าที่ใส ดูดี กรุงกริ้งฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งอุ้มอิ่มจุ๋มจิ๋มจูจิ๋ม ไม่ใช่แหละไม่ใช่แหละพอพอพอเริ่มเยอะแล้ว เพียงแค่คุณล้างหน้าด้วยสบู่มันโซฟคุณก็จะมีหน้าที่ขาวกระจ่างใสไร้สิวแบบจอนนี่โอปอแค่นี้เองค่ะ แต่จอนนี่โอปอคงไม่ขาวขึ้นมาหรอกค่ะ เพราะเป็นคนดำแต่หน้าเราก็ยังใสน่ารักปะถ้าใครสนใจติดต่อได้ตามที่อยู่ตามนี้เลยค่ะเพิ่มมียากมียากใช่ไหมคะ อยากรู้ว่าสบู่เป็นยังไง เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เพิ่มมันโซเบน่ารักชีปะอย่าลืมนะคะ ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ rihanna ไปแล้วค่ะ บุยบุย